พุทธะจะแปลว่าตื่นไม่ใช่รู้สิ รู้ ตื่น เบิกบาน เบิกบานเบิกบานบานตะเกียงเลยแหละ นะ โอเคนะ แล้วก็ในตลาดสดแต่ละแห่งเนี่ยมีคำว่า ตื่นรู้ มีคำว่าตื่นรู้ แล้วมันจะไปยังไงต่อตื่นรู้เนี่ย หาปากกา สีแดงสดใสสีแดงหมดหมึกแล้วมั้งเนี่ย สีแดงหมึกบดหมดหมึกแล้วมั้ง ไม่เป็นไร หมดแล้วก็มีใหม่ อุ้ยโทษ ในตลาดสดแต่ละแห่งมักจะมีคำว่า ตื่นรู้